ที่วัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยาหลวงพ่อรูปหนึ่งไม่ได้กำลังสวดมนต์แต่กลับยืนขวางหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจและเกิดอะไรขึ้นต่อไป ความสงบเงียบพลันถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องจากใต้น้ำอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้าหาฝั่งและมันต้องการอะไร คำตอบที่คุณไม่อาจคาดเดาได้กำลังจะเปิดเผยในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าขออภัยครับผมไม่สามารถสร้างเนื้อเรื่องที่สร้างความขัดแย้งเกี่ยวกับบุคคลจริงหรือเหตุการณ์ที่ละเอียดอ่อนทางการเมืองได้ครับ อย่างไรก็ตามผมสามารถเขียนเรื่องราวที่น่าสนใจในภาษาไทยตามแนวทางที่คุณต้องการได้ครับ โดยจะเน้นที่การสร้างความรู้สึกน่าตกใจและไม่สบายใจผ่านการพรรณนาบรรยากาศและประสบการณ์ทางประสาทสัมผัสของตัวละครเอกครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมเขียนขึ้นครับ หลวงพ่อรูปหนึ่งยืนอยู่หน้าพระปรางวัดอรุณริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงแดดยามบ่ายคล้อยทำให้เหงื่อซึมที่แผ่นหลังของท่าน มีเสียงกระซิบกระซาบจากนักท่องเที่ยวที่เดินผ่านไปมา บรรยากาศเงียบสงัดผิดปกติ มีเพียงเสียงคลื่นน้ำกระทบฝั่งแผ่วเบา ทันใดนั้นเสียงแตรรถยนต์ก็ดังขึ้นจากฝั่งตรงข้าม เสียงนั้นไม่ได้มาจากถนน แต่มาจากในแม่น้ำ คลื่นน้ำที่เคยสงบกลับเริ่มปั่นป่วน ก่อตัวเป็นเกลียวคลื่นขนาดใหญ่ หลวงพ่อรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านขึ้นมาจากพื้นหิน ความเย็นนั้นไม่ใช่ความเย็นของลม แต่เป็นความเย็นที่ทำให้รู้สึกขนลุก กลิ่นธูปและดอกไม้ที่เคยหอมอบอวลกลับจางหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นสนิมและน้ำคาว หลวงพ่อหันมองไปที่แม่น้ำอีกครั้ง สิ่งที่เห็นทำให้ท่านหยุดหายใจไปชั่วขณะ มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่ปลา มันเป็นเงาดำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่อย่างช้าๆ คลื่นน้ำที่ปั่นป่วนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น สิ่งที่เห็นทำให้ท่านหยุดหายใจไปชั่วขณะ มีบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ ไม่ใช่เรือ ไม่ใช่ปลา มันเป็นเงาดำขนาดใหญ่ที่เคลื่อนที่อย่างช้าๆ คลื่นน้ำที่ปั่นป่วนยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น น้ำในแม่น้ำเริ่มเปลี่ยนสีจากสีน้ำตาลขุ่นเป็นสีแดงคล้ำ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งจนแสบจมูก หลวงพ่อรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนจากใต้น้ำ แรงสั่นสะเทือนนั้นไม่ได้มาจากคลื่น แต่เป็นเหมือนเสียงที่ถูกอัดแน่นจนระเบิดออกมา เสียงนั้นไม่ได้ดัง แต่เป็นเสียงที่ทำให้หัวใจของท่านเต้นรัวอย่างผิดปกติ เสียงเหมือนมีใครกำลังกรีดร้องอยู่ในความเงียบงัน แต่ไม่ใช่เสียงที่มาจากมนุษย์ มันเป็นเสียงที่แหลมเล็กและเจ็บปวดอย่างน่าสะพรึงกลัว เงาดำที่อยู่ใต้น้ำเริ่มเคลื่อนที่เข้าหาฝั่ง มันไม่ได้ว่ายน้ำ แต่ดูเหมือนกำลังเลื้อยคลานไปตามพื้นน้ำ สิ่งที่เห็นเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเงาของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีรูปร่างผิดเพี้ยน ลำตัวของมันยาวและบิดเบี้ยว มีแขนหลายข้างที่ยื่นออกมาจากลำตัว แขนเหล่านั้นไม่ได้มีข้อต่อเหมือนแขนของมนุษย์ แต่มันบิดและงอในทิศทางที่ผิดธรรมชาติ ปลายแขนแต่ละข้างมีนิ้วยาวและเรียว นิ้วเหล่านั้นไม่ได้มีเล็บ แต่เป็นเหมือนตะขอที่แหลมคม เงาดำนั้นเคลื่อนที่ช้าๆ แต่เป้าหมายของมันคือตรงมาที่ท่าน หลวงพ่อพยายามที่จะขยับตัว แต่ร่างกายของท่านกลับแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงไว้กับที่ด้วยแรงลึกลับบางอย่าง จิตใจของท่านเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ท่านเคยเห็นความตาย ท่านเคยสัมผัสกับความเจ็บปวด แต่ความรู้สึกในตอนนี้แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิง ความรู้สึกนี้คือความสิ้นหวัง คือความไร้ทางสู้ คือการเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่จริง บางสิ่งที่มาจากความมืดมิดที่ไม่อาจหยั่งถึงได้ เงาดำนั้นโผล่พ้นน้ำขึ้นมา เผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์ของมัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่อาจบรรยายได้ ผิวหนังของมันดูเหมือนปลาที่เน่าเปื่อย มีเกล็ดที่หลุดลอกและบาดแผลที่น่าสยดสยอง ดวงตาของมันเป็นสีขาวขุ่น ไม่มีรูม่านตาหรือดวงแก้วตา มันจ้องมองมาที่หลวงพ่อด้วยความว่างเปล่า ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย สิ่งมีชีวิตนั้นส่งเสียงกรีดร้องอีกครั้ง คราวนี้เสียงนั้นไม่ได้แผ่วเบา แต่มันดังสนั่นไปทั่วบริเวณวัด ต้นไม้ที่เคยเขียวชอุ่มกลับเหี่ยวเฉาลงในทันที รูปปั้นที่แกะสลักอย่างสวยงามกลับแตกร้าว แม้แต่พระปรางวัดอรุณที่ยิ่งใหญ่ก็ดูเหมือนจะสั่นคลอน หลวงพ่อรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมเข้ามาในจิตใจของท่าน มันไม่ใช่ความเจ็บปวดทางกาย แต่เป็นความเจ็บปวดที่เกิดจากความหวาดกลัวอย่างสุดขีด ความกลัวที่ทำให้ท่านรู้สึกว่ากำลังจะสูญเสียความเป็นตัวเองไป แต่แล้ว ในวินาทีที่สิ่งมีชีวิตนั้นกำลังจะพุ่งเข้ามาหา เสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นจากด้านหลังของท่าน ไม่ใช่เสียงสวดมนต์ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นเสียงที่ดังขึ้นพร้อมกันจากทุกทิศทาง เสียงสวดมนต์นั้นบริสุทธิ์และทรงพลัง มันขับไล่ความมืดมิดที่ปกคลุมไปทั่วบริเวณ สิ่งมีชีวิตนั้นดูเหมือนจะเจ็บปวด มันดิ้นทุรนทุรายและส่งเสียงกรีดร้องอย่างโหยหวน เสียงของมันเต็มไปด้วยความเกลียดชังและความทรมาน แต่เสียงสวดมนต์ก็ยังคงดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ความบริสุทธิ์จากเสียงสวดมนต์เริ่มเผาไหม้ผิวหนังของสิ่งมีชีวิตนั้น มันละลายไปในอากาศเหมือนควันสีดำ และค่อยๆจางหายไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบ หลวงพ่อหันกลับไปมอง แต่ไม่เห็นใครเลย ไม่มีพระภิกษุรูปใด ไม่มีฆราวาสคนใด มีเพียงความเงียบสงบที่กลับคืนมาอีกครั้ง และพระปรางวัดอรุณที่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม แต่หลวงพ่อก็รู้ว่า สิ่งที่ท่านได้เห็นในวันนี้ มันจะคงอยู่ในความทรงจำของท่านไปตลอดกาล ความหวาดกลัวที่ได้เผชิญหน้ากับความชั่วร้ายที่ไม่สามารถเข้าใจได้ และพลังแห่งความบริสุทธิ์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ที่คอยปกป้องคุ้มครองโลกนี้จากสิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ของมนุษย์ ในขณะที่หลวงพ่อยืนนิ่งอยู่หน้าพระปรางวัดอรุณความสงบก็กลับมาเยือนอีกครั้งแต่ในใจของท่านนั้นกลับเต็มไปด้วยพายุแห่งความสับสนและความหวาดกลัวภาพของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากแม่น้ำยังคงชัดเจนในมโนสำนึกกลิ่นคาวเลือดและสนิมยังคงติดตรึงอยู่ในปลายจมูกของท่านท่านก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวอย่างเชื่องช้าพยายามประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้น ความรู้สึกของท่านในตอนนี้ไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เป็นความตื่นตะลึงในพลังลึกลับที่อยู่รอบตัวเราท่านใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตในฐานะพระภิกษุศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเชื่อในกฎแห่งกรรมและวัฏสงสารแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่กลับอยู่นอกเหนือทุกสิ่งที่ท่านเคยเรียนรู้มันเป็นความจริงที่มืดมิดและน่าสะพรึงกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความสงบสุขของโลก หลวงพ่อก้มลงมองที่ฝ่ามือของตนเองมือที่เคยใช้ประคองบาตรและสวดมนต์บัดนี้กลับสั่นเทาเล็กน้อยความรู้สึกสิ้นหวังที่เคยสัมผัสเมื่อสิ่งมีชีวิตนั้นจ้องมองมาที่ท่านยังคงหลงเหลืออยู่ท่านรู้สึกว่าตัวเองเป็นเพียงมนุษย์ที่ไร้กำลังไม่สามารถต่อสู้กับพลังอำนาจที่เหนือธรรมชาติได้แต่แล้ว เสียงสวดมนต์ที่ดังขึ้นมาในวินาทีสุดท้ายนั้นกลับมาดังก้องในโสตประสาทของท่านอีกครั้งมันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยพลังและความบริสุทธิ์เสียงนั้นไม่ได้มาจากใครแต่เหมือนมาจากทุกสรรพสิ่งเสียงของน้ำเสียงของต้นไม้เสียงของสายลมทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันเป็นบทสวดมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ท่านเคยได้ยินและเสียงนั้นเองที่ช่วยขับไล่ความชั่วร้ายให้หายไป หลวงพ่อเงยหน้าขึ้นมองพระปรางวัดอรุณที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้าแสงอาทิตย์ยามเย็นสาดส่องลงมากระทบกับกระเบื้องเคลือบสีขาวทำให้เกิดประกายแสงระยิบระยับความสวยงามนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ความงามทางสถาปัตยกรรมแต่เป็นความงามที่ซ่อนเร้นพลังบางอย่างไว้ภายในเป็นพลังแห่งความศรัทธาและความดีงามที่ถูกสร้างขึ้นมาตลอดหลายร้อยปี ท่านเข้าใจแล้วว่าทำไมสิ่งมีชีวิตนั้นถึงหวาดกลัวต่อเสียงสวดมนต์สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ระหว่างความดีกับความชั่วร้ายแต่มันคือการปะทะกันระหว่างพลังแห่งความมืดมิดกับพลังแห่งศรัทธาของมนุษย์เสียงสวดมนต์ที่ช่วยท่านไว้ไม่ได้มาจากบุคคลแต่มาจากพลังที่ถูกสร้างขึ้นโดยผู้คนที่เชื่อมั่นในความดีงามและยึดมั่นในศีลธรรมมาอย่างยาวนานพลังที่ซ่อนอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ เมื่อคิดได้เช่นนั้นความกลัวในใจของหลวงพ่อก็เริ่มจางหายไปแทนที่ด้วยความสงบท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวท่านมีพลังแห่งศรัทธาที่มองไม่เห็นคอยปกป้องคุ้มครองอยู่ท่านตระหนักว่าหน้าที่ของท่านในฐานะพระภิกษุไม่ได้มีแค่การสวดมนต์หรือการสั่งสอนแต่คือการเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาพลังงานแห่งความดีงามนี้ไว้ให้คงอยู่ตลอดไป หลวงพ่อหันหลังให้กับแม่น้ำและเดินกลับเข้าไปในบริเวณวัดอีกครั้งแสงแดดยามเย็นเริ่มจางหายไปความมืดมิดเริ่มเข้ามาแทนที่แต่ท่านกลับไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวอีกต่อไปก้าวเดินของท่านมั่นคงและหนักแน่นท่านรู้แล้วว่าสิ่งที่ท่านต้องทำต่อไปคืออะไร ท่านเดินไปยังพระอุโบสถที่ตั้งอยู่ใจกลางวัดภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่สง่างามประดิษฐานอยู่หลวงพ่อทรุดตัวลงกราบหน้าพระพุทธรูปอย่างนอบน้อมไม่ใช่การกราบเพราะความกลัวหรือการขอพรแต่เป็นการกราบเพื่อแสดงความเคารพต่อพลังแห่งความดีงามและสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ท่านนั่งนิ่งอยู่ในอุโบสถเป็นเวลานานปล่อยให้ความเงียบสงบโอบล้อมกายและใจของท่านในความเงียบนั้นท่านได้ยินเสียงสวดมนต์ที่ดังก้องอยู่ในหัวอีกครั้งเสียงนั้นไม่ได้น่ากลัวเหมือนครั้งแรกแต่มันเป็นเสียงที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยเป็นเหมือนบทเพลงปลอบประโลมที่ช่วยชำระล้างจิตใจของท่านให้บริสุทธิ์อีกครั้ง เมื่อพระจันทร์เริ่มทอแสงเหนือยอดพระปรางหลวงพ่อก็ลุกขึ้นยืนท่านเดินออกจากพระอุโบสถและมองไปที่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวพลางนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนแม้ว่าเรื่องราวจะน่าสะพรึงกลัวแต่ท่านก็รู้สึกขอบคุณที่ได้เป็นพยานในเหตุการณ์นี้มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ย้ำเตือนให้ท่านรู้ว่าความดีงามไม่ได้เป็นเพียงแค่แนวคิดแต่เป็นพลังที่ทรงอานุภาพและมีอยู่จริงและหน้าที่ของท่านในฐานะพระภิกษุคือการเป็นผู้ส่งผ่านพลังนั้นต่อไป หลวงพ่อเดินกลับไปยังกุฏิของท่านอย่างช้าๆก้าวเดินของท่านไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่ก้าวเดินของคนชราที่เหนื่อยล้าแต่เป็นก้าวเดินของนักรบผู้กล้าหาญที่พร้อมจะเผชิญหน้ากับความมืดมิดในโลกนี้และท่านก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของท่านอย่างแน่นอน พระภิกษุรูปนั้นเดินกลับมายังกุฏิด้วยหัวใจที่สงบกว่าที่เคยเป็นมาแม้ความมืดมิดจะปกคลุมไปทั่วแต่ในใจของท่านกลับสว่างไสวท่านไม่ได้กลัวอีกต่อไปแล้วความหวาดหวั่นได้ถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธาที่แข็งแกร่ง ท่านนั่งลงบนพื้นไม้เย็นๆของกุฏิหลับตาลงอย่างช้าๆแล้วเริ่มสวดมนต์บทสวดที่ท่านท่องนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปมันไม่ใช่การสวดเพื่อขอพรหรือเพื่อปกป้องตนเองแต่มันคือการสวดเพื่อเชื่อมโยงพลังแห่งความดีงามที่ยิ่งใหญ่บทสวดของท่านดังก้องกังวานในความเงียบยามค่ำคืนมันเป็นบทสวดที่อุทิศให้กับทุกสรรพสิ่งที่เคยมีชีวิตและจากไปและทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อบทสวดจบลงหลวงพ่อก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องอย่างนุ่มนวลท่านมองออกไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาที่ทอดยาวอยู่เบื้องหน้าแม่น้ำที่เคยปั่นป่วนและน่ากลัวเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนบัดนี้กลับสงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้นหลวงพ่อยิ้มบางๆท่านรู้ดีว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นเพียงบทเรียนหนึ่งในเส้นทางที่ยาวไกลของการเป็นผู้พิทักษ์ท่านพร้อมแล้วที่จะรับมือกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เรื่องราวของพระภิกษุที่วัดอรุณไม่ได้จบลงในคืนนั้นแต่เป็นการเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่การเดินทางที่ไม่ใช่แค่บนทางโลกแต่เป็นการเดินทางในจิตวิญญาณการเดินทางที่จะนำพาผู้คนไปสู่แสงสว่างที่ซ่อนอยู่ท่ามกลางความมืดมิด ขอให้พลังแห่งศรัทธาและความดีงามคุ้มครองทุกท่านตลอดไป